ก็เลยมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะ อืมเพราะว่าอยากคุยกับทุกคน อยากคุยกับทุกคนมากๆ <laughs> แล้วแล้วทุกคนที่เข้ามาดูก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่แบบว่าจะจะร้องไห้ใช่ไหม เออ นี่ไงก็ถ้าแบบ ทุกคนอยากเห็นหนูร้องไห้ในวัยยี่สิบใช่ไหมคนก็ต้องพิมพ์ให้ซึ้งที่สุด <laughs> แล้วเดี๋ยวลองให้ดูโอเคปะ <laughs> พิมพ์มาให้ซึ้งที่สุด <laughs> อืม จริงเบอร์ อยากอยากเห็นหนูร้องไห้ปะล่ะ <laughs> แอบร้องไปปะว่า no ค่ะเมื่อวานหนูไม่ได้ร้องนะเมื่อวานไม่ร้องพูดจริงๆ Happy birthday Jasmine Gigi อยากเห็นเจเจยิ้มทุกๆวันค่ะก็ทุกวันนี้ยิ้มจนแบบ ดูดูดอลลี่อายดูหนูยิ้มจนแบบว่า <laughs> มันเป็นอย่างนี้เลย เราเล่นแต่งหน้า อืม วันนี้มายิ้มให้ดูได้ปะ <laughs> ร้องไห้ไม่ออกเพราะว่าแบบว่า คือตอนแรกอะคิดว่าเราก็คงรู้สึกแบบว่าเฮ้ยแบบว่าในวัยแบบยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอพอมาถึงวันเกิดจริงๆอะไรเงี้ยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไม ทำไมทุกคนน่ารักอะอะไรเงี้ย อย่างแบบว่าเมื่อวานใช่ไหมก็ก็นอนดึกอะไรเงี้ยก็แบบ นั่งอ่านแบบว่าเพื่อนเพื่อนแบบสมัยก่อนหรืออะไรเงี้ยก็แบบมาแฮปกันก็แบบว่า มันก็ไม่ได้แย่นะการเติบโตขึ้นอะไรอย่างงี้ เป็นผู้ใหญ่ไปอีกก้าวหนึ่ง อืม ยี่สิบเอง ยี่สิบเอง เป็นสาวเนี้ยหรอก็มาเป็นสาวลำวงบับบับแบมแบม อะไรอะไร Hope to see you one day same same.